ราวชีวิตที่แขวนเอาไว้บนเส้นด้ายกันหน่อย เวลาพูดแบบนี้เนี่ยมักจะนึกถึงอาชีพที่เขาต้องอยู่บนเส้นด้ายสักเส้นหนึ่งลวดสลิงอะไรทำนองนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วครั้งนี้ก็ตรงเป๊ะเลยค่ะ เป็นช่างทาสีที่เขาต้องคอยดูแลรักษาอาคารสูง แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ตัวเขาเนี่ยมีสายเชือกต้องห้อยอยู่จากด้านบนลงไปค่อยๆไต่ลงไปใช่ไหมคะ คนที่อยู่ข้างล่างตัดเชือกเขาค่ะ
โดนมาเนี่ย สั้น27ได้เนี่ย ท่าสี ดีๆเด้ออายเอ้ย นี่แหละ แรงงานคนจน ยาใจคนจน สั้น27เนี่ยคนไตลงมาหอดสั้นเฮา26เขาขอเข้าห้องชั้น27ลงมาชั้น26เหมือนเชือกมันไม่ถึงอะไรไม่รู้ เขาขออนุญาตเข้าผ่านห้องเรา อ่ะ ตัดเชือกtake care นะ โอเค ดีๆ แฟนก็ถามเขาทำอะไร ดีดีดี ขอผ่านตรงห้องเรานะ
อุ้ยคุณผู้ชมชีวิตคนทั้งคนไอ้คำว่าชีวิตมันแขวนเอาไว้บนเส้นด้ายมันเป็นอย่างนี้ค่ะนี่คือหนึ่งในอาชีพที่ใช้คำนี้นิยามอาชีพได้เลยนะคะกับคนที่เขาทำงานบนตึกสูงแล้วช่างทาสีเนี่ยมีสาย
อืม
safety อะมีน่ะมันใช่แต่ถามว่าเรามองลงมาเสียวไหมมันเสียวนะคุณผู้ชมและอุบัติเหตุถ้ามันเกิดขึ้นไอ้เชือกที่เขามีที่ดึงที่รั้งตัวเขาเอาไว้มีใครก็ไม่รู้มือไม่ดีแล้วแหละหรือว่าอาจจะเข้าใจผิดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ไปตัดเชือกพี่เขาสุดท้ายต้องขอลงกลางทางเลยค่ะคุณผู้ชมขอเข้าห้องคนที่กำลังถ่ายคลิปชั้น 26 เนี่ยโดยคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกนะคะชื่อคุณพี่ประไพวันเขาบอกว่าตึกเนี่ยเป็นตึกสูงแห่งหนึ่งย่านปากเกร็ด32 ชั้น เคยขึ้นตึกสูงแล้วมองชะโงกลงมานะคุณผู้ชม
โหมันเสียว
ขาเนี่ยสั่นผับๆเลยขนาดเดิน
เออ
เออ
สะพานกระจกเนี่ยเรายังเสียวเลยค่ะ
ค่ะ
แล้ว32 ชั้นที่ว่าจุดที่เขาลงมาขอความช่วยเหลือคือชั้น 26 นี่สูงกว่า 90 เมตรนะคะคุณผู้ชมงั้นนับแต่แค่ชั้น 26 ก็ได้ 72 เมตรตกลงมา ไม่ต้องถามเลยค่ะว่าจะเหลืออะไรเหลือเชื่อได้อย่างเดียวนะคุณผู้ชมทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคุณประไพวันบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายคลิป TikTok อยู่แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล้วเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยช่างทาสีเขาขอเข้ามาพักในระเบียงห้องเธอตอนแรกเธอก็คิดว่าเฮ้ยเป็นใครอะมาขอเข้าได้ไงอะเธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนเป็นหลักฐานค่ะแฟนก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ทางคนทาสีเขาก็บอกว่าพี่ครับผมเชือกถูกตัด
อ๋อ
ตัวเองก็ตกใจคนทาสีก็ตกใจก็เลยหันไปตะโกนถามสามีต่างชาติที่รักเขาขอเข้ามาแวะห้องเราแป๊บหนึ่งน่ะได้ไหม ทางสามีก็บอกว่าโอ้แต่มันก็ดูน่าอันตรายจริงนะงั้นให้เขาเข้ามาแต่อยู่ตรงแค่ระเบียงก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีคนทาสีคนนี้ก็เลยปีนกลับเข้ามาในระเบียงเห็นครั้งแรกเนี่ยรู้เลยว่าเขาเองก็ตกใจขาสั่นไม่แพ้กันค่ะ
ตัดเชือก เขาก็โชว์ให้ดูว่าโดนตัดเชือกอีเส้นข้างหลังเขานั้นจะเป็นห้อยๆที่ในคลิปอะ ลงเลยไม่ทำต่อแล้วขนาดไม่กลัวความสูงยัง เขายังขาสั่นเลยเขาก็บอกกันเนี้ย ก็รู้สึกดีที่วันนั้นเราไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งไม่ได้ออกไปไหนเพราะไม่งั้นน้องจะห้อยอยู่อย่างนั้นเลยคือน้องพยายามหาที่ลงแล้วก็นิติเขาก็โทรนะโทรทุกห้องเลยโทรตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปจนถึง25นะเขาบอกเรานะแต่ว่าเขาโทรไม่ถึงห้องเรา26โทรเพื่อที่จะให้เปิด ให้น้องเข้ามา
นี่แหละค่ะคุณประไพวันที่เป็นคนเปิดให้เข้ามาเธอก็บอกว่านิติพยายามโทรแต่ว่าเขาเดาไม่ถูกนะว่าชั้นไหน
อืม
ห้องเธอชั้น26สุดท้ายให้ช่างทาสีคนนั้นเนี่ยเข้ามาพักก่อน
อืม
คุยกันหน่อยคุณผู้ชมว่าคนทาสีคนนี้ชื่อว่านายสองเขาเป็นคนเมียนมานะคะอายุ21ปีและคนข้างๆเขาน่ะนายสุทินทองบุญอายุ46ปีค่ะเขาบอกว่าตอนที่โรยตัวลงมาจากชั้นบนสุดเลยชั้น32บนสุดเขาบอกจู่ๆเชือกมันหนักอะพี่เขารู้สึกความผิดปกติของเชือกคือเชือกมันหนักๆแบบผิดปกติพอก้มลงไปมอง ในความรู้สึกนะพอมันเริ่มผิดปกติเหมือนตึงๆโดนดึงเขาก้มลงมาเขาเห็นมือค่ะเห็นมือเนี่ยโผล่ออกมาจากระเบียงดึงเชือก
อา
safety เขาเข้าไปแล้วก็ตัดทิ้งตอนนั้นเขาบอกเขาตกใจมากๆเลยเฮ้ยอยู่บนชั้นสูงขนาดนี้มีคนดึงเชือกเข้าไปแล้วก็ตัดทิ้งด้วยเขาผวาจนขาเนี่ยสั่นไปหมดเลยคุณผู้ชมตะโกนบอกเพื่อนที่ทาสีอยู่ข้างๆแล้วก็บอกนายจ้างว่าพี่เคาะห้องลูกบ้านให้หน่อย
อืม
เอาห้องไหนก็ได้เนี่ยตอนนี้ที่มีคนอยู่น่ะผมขอเข้าไปก่อนเพราะว่าตอนนั้นมันรู้สึกกลัวมากจริงๆค่ะในใจน่ะคิดแล้วว่าถ้าตกลงไปนะ
อา
ยังไงก็ไม่รอดอ่ะทำงานเป็นช่างซ่อมผนังมา5ปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยชีวิตคนหาเช้ากินค่ำทำงานเสี่ยงขนาดนี้ได้วันละ800คุณผู้ชม
ค่ะ
เขาบอกว่า800กับชีวิตเขามันไม่คุ้มกันเลยจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปค่ะ
ชั้นแล้วก็เชือกมันหนักผิดปกติครับพอผมก้มดูแล้ว เห็นมือลูกบ้านชั้นที่21ดึงเชือกผมเข้าไปแล้วก็ไปตัดเชือกครับ ก็ให้พี่เขา เคาะถามห้องลูกบ้านที่พี่เขาทำอยู่ครับว่าขออนุญาตผ่านห้องได้ไหมอะไรเนี่ยครับ ยกมือไหว้เขากราบขอบคุณเขาที่ให้ผมผ่านห้อง
ค่ะเหตุการณ์แบบนี้กับเราไหมคะ
ไม่เคยครับครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกอ๋อพี่ตอนนั้นเราคิดว่า
วิวครับใจสั่นเลยครับ
เออเราคิดว่าเราจะรอดแน่ๆหรือว่า
ก็ผมก็คิดแบบนั้นครับ
อืม
แต่ผมเลือกที่จะไม่ลงข้างล่างขอเข้าห้องลูกบ้านเขาให้พี่เขาไปเคาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยคุณขาขนาดเราแค่เห็นภาพนะ
เออ ใช่
เรายังขาสั่นเลยอะ
จริง
แล้วลองนึกภาพว่าถ้าเป็นเราโดนแขวนอยู่บนเชือกที่มันโดนตัดแบบนั้นน่ะ
อืม
เออ
โอ้โห ใจเนี่ยมันล่วงลงไปอยู่ข้างล่างแล้วค่ะดีว่ายังคงสติได้แล้วโชคดีอีกอย่างก็คือว่าคุณพี่คนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของห้องชั้น26เนี่ยเขาชอบถ่าย
โอ้โฮ
TikTok อยู่แล้วไงเขาออกมา
อืม
อืม
ถ่ายอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ขอเขาเข้ามาได้ค่ะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่เขาพยายามจะไปตรวจสอบนะคะว่าแล้วใครไปตัดเชือกพี่เขาอะ
ครับ
แล้วเวลามันมีเชือกอะไรห้อยๆมาแบบนี้ลูกบ้านมีสิทธิ์ไปตัดของเขาด้วยเหรอคะเพราะว่าก่อนทำเนี่ยเขาก็ต้องมีการแจ้งจากทางนิติแล้วจากทาง
อืม
อืม
ผู้ดูแลคอนโดแล้วว่าเดี๋ยวนี้จะมีช่างทาสีนะคะอาจจะรบกวนห้อยลงมาตรงระเบียงหน่อยก็ต้องมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าแล้วการไปตัดเชือกแบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าพอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะพอจะรู้ว่าห้องไหนชั้นอะไรตอนนี้อยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบถามว่าไปตัดของเขาทำไม
อืม
รู้ไหมว่ามันอันตรายถึงชีวิตได้เป็นไปได้ไหมว่านี่คือพยายามมองโลกแง่ดีนะ
เออ
มีคนเขาพยายามมองโลกแง่ดีว่าเอ๊ะหรือว่าพอมีอะไรห้อยลงมาเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะใครเอามาทิ้งอะไรก็เลยตัดทิ้งหรือเปล่า
เออ
อืม
เขาคิดแบบนั้นหรือไม่หรือเป็นความตั้งใจจงใจอะไรยังไงนี่เรายังไม่ทราบได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคงต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแต่เอาเป็นว่าไม่มีใครเป็นอะไรนี่คือโล่งใจที่สุดแล้ว
เออ
คนที่อยู่คอนโดหลายคนเห็นข่าวนี้นะอาจจะต้องทำความเข้าใจว่า
อืม
ค่ะ
เวลาที่มีช่างโรยตัวลงมาอย่าไปยุ่งอะไรกับอุปกรณ์เขาค่ะ
อืม
คอยดูเผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือนะช่วยเขาดีกว่าค่าแรงเขาแค่วันละ800เองทำงานอยู่บนความเสี่ยงแบบนี้ถามว่าทำไมต้องมาทำอาชีพนี้ถ้าชีวิตคนเรามันเลือกได้มากขนาดนั้น
อืม
อืม
ก็เชื่อว่าเขาคงอยากทำงานที่มันเสี่ยงต่ำอ่ะแต่ด้วย
อืม
ครับ
ความที่ชีวิตมันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
มันเลือกไม่ได้ก็ต้องทำแต่ความปลอดภัยขอให้มีมากที่สุดค่ะ
อืมถ้าสงสัยอะไรยกหูกริ้งถามหานิติบุก
นิติเลย
ถามนิติคอนโดเอาแล้วกันนะคะส่วน
อืม
Amarin Tiwi.